แล้ววันที่เก้าสิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะหลายใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะดีสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราต้องรับคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการยุบพรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง คนที่ ต้องรับรู้ถึงความรู้สึก เจ็บปวดในครั้งนี้เนี่ย ก็ไม่พ้นพวกเราที่ถูก วินิจฉัยให้ต้องโดนยุบพรรคเป็นครั้งที่สองแล้วซึ่งก็รวมถึงตัวดิฉันเองด้วยนะคะ เรารับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึกร่วมกับทุกคนว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น แต่เรา ก็จะไม่ละทิ้ง ความฝัน ละทิ้งภารกิจหน้าที่ ที่เราได้รับมอบมาจากประชาชนทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังอยู่เคียงข้างเราอยู่หนุนหลังเราให้เราเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อทำภารกิจเปลี่ยนประเทศนี้ต่อ เราก็จะเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้ววันที่เก้าสิงหาคมนี้นะคะ พวกเรา จะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ ค่ะ ก็ต้องขอให้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะ ค่ะหลายใครอยากไปด้วยกันไหมคะ ค่ะก็ขอให้ประชาชนก็ร่วมติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราและพรรคใหม่ของเราต่อไปค่ะ
วันนี้สมาชิกครบแสนคน
อ๋อสิ่งที่อยากจะบอกกับประชาชนทุกท่านอีกทีหนึ่งอีกอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า
สมาชิก ในวันที่เราถูกยุบ
ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิก
ครบหนึ่งแสนคน
พรรคก้าวไกลครบหนึ่งแสนคนพอดี เราก็อยากที่จะขอร้องหนึ่งแสนท่านนะคะให้ไปกับเราต่อในบ้านใหม่บ้านหลังใหม่เราก็จะไปด้วยกันให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
คำถามต้องให้ให้พี่ตอมมีคำถามพี่ตอมตอบคำถาม
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็คงเป็นการแถลงของทางอดีตพรรคก้าวไกลนะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชน มีคำถามเรียนเชิญได้เลยครับน่าจะมีเวลาสัก สิบถึงสิบห้า นาที For the international press we'll, we'll handle questions now but let's uh, let's go in turns ครับเชิญครับ
สุรชัยจากไทย พี บี เอส นะครับ ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่มาจนถึงพรรคก้าวไกล ชุดอุดมการณ์เนี่ยเป็นชุดเดิม แต่วิธีการอาจจะมียืดหยุ่นบ้างตามสถานการณ์การเมือง เพียงแต่ผลลัพธ์มันเหมือนเดิมทั้งสองครั้งก็คือพรรคการเมืองถูกยุบ ทีนี้ถ้าย้ายไปสังกัดพรรคใหม่กันแล้ว วิธีการในการขับเคลื่อนโอเคผมเข้าใจว่าอุดมการณ์คงเป็นชุดเดิม แต่วิธีการต้องเปลี่ยนไหมครับ และอีกคำถามหนึ่งนะฮะขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับ ก็คือผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือว่าคอการเมืองโดยทั่วไปก็จะมองว่ากระบวนการยุบพรรคโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายก็จริง แต่มันมีมิติที่แวดล้อมเป็นเรื่องทางการเมืองด้วย อาจารย์ปิยบุตรก็เคยพูดถึงเรื่องของนิติสงคราม พรรคการเมืองใหม่ที่เราจะไปกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการทำอะไรให้หลุดพ้นออกจากวังวนของนิติสงครามนี้ไหมครับ
อันนี้ต้องให้คุณศิริกัญญาเป็นคนตอบครับ
ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะเรื่องของอุดมการณ์นะคะก็อย่างที่ท่านเข้าใจค่ะว่า พรรคใหม่เนี่ยถ้ายังคงเป็นการรวมตัวของพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลนะคะยังไงอุดมการณ์ก็ยังจะคง สืบทอดกันมาในบ้านหลังใหม่ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนะคะแต่ในเรื่องของวิธีการเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของเฉพาะที่มันจะเกิดจากสภาวะแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในแต่ละยุคของเจเนอเรชันของเอ่อการนำแล้วก็ของสมาชิกที่มีอยู่ในขณะนั้นมันยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนแปลงมี dynamic ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ครับตรงนี้เสริมนิดนึงถ้าเจาะลึกลงไปก็คือเราจะยืดหยุ่นเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมากกว่าเดิมไหมครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราดิฉันคิดว่าจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราทุกคนเชื่อว่ามาตรานี้มีปัญหานะคะแต่ว่าวิธีการจะทำยังไงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกันในรายละเอียดมากขึ้นเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ต้องคุยให้รายละเอียดมากขึ้นเพราะว่าวันนี้ จากคำวินิจฉัยเนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าห้ามแก้โดยเด็ดขาดแต่ว่าการวิธีการก็จะต้องเอ่อมีการพูดคุยลงในรายละเอียดมากขึ้นต่อไปค่ะ
ครับในทางการเมืองอาจจะถูกใช้เรื่องนี้ดึงพรรคก้าวไกลเข้ามาอยู่ในวังวนของนิติสงครามก็เป็นคำที่ใช้กัน
เป็นเรื่องของอนาคตและตัดบทได้แล้ว
จำเป็นที่จะต้องทำยังไงให้หลุดพ้นจากเรื่องเหล่านี้
อ๋อเราก็คงไม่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 ได้คิดล่วงหน้าไปไกลขนาดนั้นว่าต้องพยายามที่จะออกจากนิติสงครามในครั้งนี้โดยเด็ดขาดเพียงเพราะว่าเอ่อเรากำลังโดนกระทำอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเรื่องในอนาคตจะเป็นยังไงก็ให้มันเป็นเรื่องในอนาคตค่ะเชิญคำถามต่อไปค่ะ ก็ต้องรอดูวันที่เก้าสิงหาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดูวันที่เก้าสิงหาคมนี้ค่ะ
ของของฝรั่งคนนั้นถ้าเดี๋ยวให้ผมตอบก็ได้มีฝรั่งคนนี้แล้วก็มีศักดิ์สิทธิ์ ซี เอ็น เอ็น สองคน
ค่ะ
Sorry, just uh, uh, sir, just for the those among us who uh, unfortunately don't speak Thai, could you please just explain uh, your reaction to today? Um, what is next for the movement? And ultimately, how does this all end?
Well, today the decision, according to the uh, process of law, uh, the re- result is, is that we are dissolved uh, as, you know, election winner of two thousand twenty-three in a year, then we uh, get dissolved and uh, a, much, a, a certain amount of us get uh, banned for uh, ten years. Uh, um, but I have my freedom and my rights to insist on our innocence, that we have no intention of uh, treason or insurrection or trying to separate monarchy from uh, uh, national, the, the, the country of Thailand uh, in any means. But then um, if the result of the process is like this, then um, let it be, and then we'll make sure that uh, the, the political project continues, you know, in a new vehicle, which will be uh, introduced on August the ninth, which I will not be part of anymore. It's entirely up to my colleagues at the back to get together and decide on the party, the party name, and the next leader, so I can't comment on that at the moment.
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ